จะสช้สามปีเป็นหกแล้วก็ตบแต่งอีกตบแต่งอีกแล้วก็สุจุจนาจะทำตบแต่งภายในอีกสี่ปีเป็นสิบพอดีเสร็จมันเสร็จก็ยัง่ำเนี่ยอืม อย่างนั้นแหละตรียมกลาบประศกไปเลยเนาะการเจริญกรรมฐานเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาชุดหลายเรื่องหลายอย่างทำให้เราไมาวา่วินัยในตัวเพราะว่าไอส้สติทั้งประชัญญานกรรมฐานเน้นอยูสามสี่ข้อข้อหนึ่งเน้นยืนหนอห้าครั้ง ต้องพยายามคันชักชายู่เหนี่ยวห้าครั้งหนึ่งเป็นบทบาทที่จะต้องแก้ปัญหาแล้วก็รู้กฎแห่งกรรมยืนหนอห้าครั้งคือกรรมฐานตาจ่าพญายาการกรมฐานกรรมฐานมีห้าเกษาลมานะขาทันตาตาโตัดโตทันตานะขาลมาเกษาเน้นตรงนี้สองเน้นการเดินตรงกลมให้เด็กจังหวะสามเน้น พองหนอนยุกหนอนหายใ,ใจยาวๆหายใจยาวๆไว้มันมีประโยชน์ถ้าเราไม่เคยนะมันอึดอาจมากทำให้เบื่อหายใจทำตามธรรมดาเนี่ยมันทำให้เบื่อนายมันไม่พองมายุกมันไม่มองเห็นทำยากแต่แล้วเราพยายามค่อยททำ พอได้แสดงมันคล่องไปหมดเลยหายใจเข้าหายใจออกคล่องแล้วก็ทําให้ใจเย็นลงไปจันทีไอ้ตรงนี้อย่างสามสี่อายนะทานอินทรีย์ตาหูจมูกริ้งกายใจต้องกําหนดให้พร้อมจิตมันจะเกิดตรงไหนให้กําหนด ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายสัมผัสตรงนี้สําคัญมากคิดเกิดจะได้รู้คิดหนอโกรธหนอเสียใจหนอไม่สบายใจหนอนี่ลิ้นไปเมื่อที่เป็นข้อใหญ่ใจความของกรรมฐานาตรงนี้เป็นเรื่องสําคัญอันนี้ไม่ใช่เรื่องเลี้ยวไหลเอาตรงนี้แล้วข้อต่อไปนั่นคือเวทนา มันปวดเวลาพองหนอยุบหนอพอจะคล่องแคล่วดีเอามาปวดซะอย่างปวดเนี่ยทําให้จิตฟุ้งซ่านพอปวดแล้วก็ทําให้ติดแตกกระจายไปคลิดอะไรต่ออะไรตลอดรายการเลยเราก็ต้องกัหมดปวดหนอปวดหนอปวดหนอเมื่อยนอตัวน้ำตาร่วงแล้วก็ติดนี่มันก็ ศึกษาเข้าใจแล้ะเปอน,นิจจังทุกขังมัตตาไปเคลื่อนตังอยู่ดับไปจิตก็ไม่แปรว่าพวงจิตก็ต้องกลับมาที่เดิมแล้วก็ปวดนั่นมันก็หายหรือไม่หายจิตก็ไม่ไปผวองนั้นมหละจิตไม่ไปสนใจแล้วมันก็ไม่ปวดนะในตรงนี้เรื่องสําคัญอันนี้ต้องเข้าใจอันนี้ด้วย <c oughs> ถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้เนะี่ยก็จะยุ่งมันทับสนไปหมด มันมืออะไรมันสับสนไปดังนั้นการเดินจงกรมเนี่ยสาคัญม,มากกว่านั่งบางครีโยมกลับไปบ้านเลิกเดินจงกรมมานั่งเฉยๆมันง่ายดีแต่การเดินมันมีประโยชน์มากมายมันทําให้อดทนต่อการเดินทางไกลอดทนต่อการมาเพนเพียนแล้วก็ทําให้โรคภัยไข้เจ็บหาย่าอย่างน่าอัศจรรย์โรคก,กายโรคใจหายได้ การที่สี่เนี่นกับอาหารก็ย่อยอย่างไไม่เป็นพิษต่อร่างกายแตการที่หา้าทำให้สมาธิที่เราได้จากการเดินจงกมเนี่ยมันจะตั้งอยู่ได้นานกว่านั่นเดินแต่เราหากใหม่ๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเดินเนี่ยมันมีสมาธิอะไรจิตมันก็ออกไปโน่นเวียงไปนี่ไปโน่นไปนี่ตลอดเลยการเราก็ไม่รู้แต่แล้วทาไปเรื่อยเรือย พอจุดเข้าที่แล้วมันจะรู้เลยอะไรเป็นอะไรเนี่ยมันต้องง่ายแต่หายากมันต้องยากมากพอเราทำไม่ที่อกยากได้แล้วก็เรื่องอื่นก็เล็กไปยืนหนอห้าครั้งพอได้แล้วสติดีมันก็คุ้นเคยกับความดีพอเห็นคนอื่นเข้ากษิษฐานุลงตาชาวปา,าชาทิสาก็ได้รู้นิสัยเป็นอย่างไร ก็จะรู้ตรงนี้มันต้องหมดไอ้พวกเวทนามันต้องคลายจากอารมณ์้ายเป็นอารมณ์ดีในเมื่ออารมณ์ดีแล้วมีปัญญาถึงจะรู้จริงขึ้นมาไม่งั้นไอ้น้ำในหัวใจมันขุ่นมันเน่าจะไปรู้อะไรเราก็จับน้ำตรงนี้ให้ใสสะอาดจะรู้จริงขึ้นมาไอ้ความรู้จริง่คือหมายความน้ำมันใสคืออารมณ์ดี พอลมดีอเรามีความคิดปแปลกๆออกมาที่ไม่เคยคิดได้แต่ก่อนมามันจะคิดออกมาได้เลยไม่ใช่เร่องเล็วหลจะไปการได้แต่ต้องประสบกับต,ตัวเองนะโยมนะหรือเราจะมัวแต่ท้อถอยว่าเวทนามันยังวนมันยอ,อ,ยอย่างนี้ท้อถอยอย่าอย่าไปท้อถอยตงองสูตงองสู้ พราะเวชนาเนี่ยมันมีสามอย่างสุกกระทุกไม่สุกไม่ทุกมันก็เป็นอุเบกขาวเวชนาเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็จิตมันก็ออกไปจิตออกไปเลยคือไม่สุกไม่ทุกจิตก็ต้องออกไปไม่รู้จะไปที่ไหนก็เป็นอุเบกขาวางเฉยจิตก็จะเที่ยวไปต้องกำหนดรู้หนอรู้หนอรู้หนอ,หนอแล้วจิตถึงจะกลับมา ถึงจะรู้ว่าสิทิเนี่ยมันมีอย่างไรถ้าเราทําเนี่ยมันไวเลยอะยิ่งกระลิงหลับกาพองนอยรูปนออําหนดป้องหน้อยรูปนอไอ้จิตก็ไปคิดนั่งต้องนานเนี่ยคือไปคิดอะไรแต่อะไรอิเลเพล่าผาไปมากมายนะถ้าเราทําิิ์ดูที่ได้มันต้องคุ้นเคยนานๆใช้เวลานาน,านมากเหมือนไปจับไก่ไก่ปลามากว่าจะขังเนี่ยมันก็เลาะสม เลาะตลอดเลยการจนกว่าจะเชื่องลงขันใดก็ชนะนนเราต้องทํานานๆต้องทำไ้เรือ่อยๆอยู่บ้านก็ทําแล้วก็พยายามเพียรให้คุ้นเคยกับไอ้พวกวิเลี่ยนต่างๆที่มันเข้ามาหาเราความโลภความโกรธความหลงเนี่ยเราทําจนเคยชินติตอยู่ที่เมาาื่อไรถึงจะรู้ได้ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้อย่างนี้ถ้าติไม่อยู่ที่แล้วมันก็ไม่รู้เรื่องอะไร จีนมันเคลื่อนไปเนี่ยแพ่พ้องหนอยุบหนอจิดไปคิดอะไรแล้วไปคิดหลายเรื่องแล้วก็เดินตรงกรมขวาย่างหนอกล้ย,ย่างหนอไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ต้องหลายเรื่องเห็นไหมแล้วก็ไม่รู้เลยว่าจีนมันออกทรงไหนจิดออกไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เป็นอย่างเนี้ยแล้วก็ไม่ทราบว่าจีดออกไปเมื่อไหร่เราต้องคหนดว่ารู้หนอรู้หนอให้คุ้นเคยพอรู้แล้วปั๊บ นเข้าวจิตมันจะออกขยขับเรารู้เลยมัน,นจะไปได้เหเลย่ยจะออกทางหลังบ้านหรือหน้าบาทถ้าเราเพลินเพลินไปเนี่ยจิตจะออกหนีไปเลยโดยไม่รู้เลยพองหนอลุกหนอระพึดกระทั่งจิตไปคิดเรื่องอะไรแต่หลายเรื่องอดีตแต่เมื่อเมื่ออดีตเมื่อปีก่อนหลายปีมาแล้วเจ้าป่าก็เพลินเลยพองหนอลุกหนอพองหนอลุกหนอ ใจจิตดวงหนึ่งมันไปคิดเราจะรู้โดยว่าจิตมันมีหลายดวงจิตไม่ใช่ดวงเดียวนะถ้ายอมทาสังเกตดูพองหนอยุบหนอจิตอีกดวงหนึ่งไปคิดออกไปคิดเรื่องบ้าๆบอถ้าจิตเป็นกุศลจะคิดถึงเรื่องดีที่เราทําไว้มันมากา,า,านก่อนถ้าจิตเราเสียนะมันจะคิดด้เรื่องบ้าๆบอๆที่ไปทะเลาะกับเขาคือไปด่ากับเขาถ้าจิตเราเสีย ถ้าจิตไม่เสียจิตดีมีปัญญาแล้วก็ไม่คิดเรื่องเสียจะคิดแต่เรื่องดีเลยได้กับตัวเองทุกคนไม่ใช่เรื่องเสียหายแล้วพองหนอรูดหนอถ้าได้จังหวะมามลายนะได้กาําหนดเมลายนั่นแหละถึงจะรู้จริงตอนนี้มันยังเคลื่อนคาดพองหนอบางทีพองยังไม่ทันหนอรูบแลกพอยูยังไม่ทันจะหนอพองออกไปอีกนี่มาตรงนี้สาคัญสาคัญมาก ก็หายใจให้ยาวสุดหายใจให้ยาวพองหนอพองแล้วหนอ,อยยาวถ้าพองสุดแล้วหนอไม่ลงต้องยบใหม่พอยบมาแล้วยบไม่ยาวอ้าวพองไปยล้วหนอไม่ลงเนี่ยตรงหนอไม่ลงเราต้องหายใจย่อไปหายาวไปอีกพอหายใจยาวจนคุ้นเคยกับลมหายใจแล้ว จะสังเกตตัวเองได้อารมณ์จะเย็นทันทีเคยโมโหคนบางทีไม่โมโหแล้วไม่โมโหอารมณ์เย็นขึ้นกว่าเก่าถึงใจร้อนมากก็หายไปไม่ร้อนเหมือนแต่ก่อนมาจะออกบางีชัดเจนเนี่ยบางคนก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้ <c oughs> ไม่ใช่เรื่องคือมาถึงว่า,เ,าเดินตรงกลมเนี่ยันนี่ แต่เราก็ต้องรู้เนี่ยให้ใจาย,ยาวๆเข้าไว้ตารสติแล้วทําให้คุ้นเคยต่อไปเหตุการณ์ของการนั่งกรรมาฐานรับรองได้เลยเราจะคิดหนอขึ้นมาเนี่ยถ้าสํารวมติดได้ปเปอร์เซ็นมจะสูง่นะ80เ้าส90คิดออกมาจบไปเลยคิดไม่เหมือนใครคิดแก้ปัญหาคิดแบบแยกแยะออกมาเลย อะไรดีอะไรมาชั่วมันจะบอกเองตรงนี้ไม่ดีตรงนี้ชั่วตาดออกไปเลยแล้วเอาตะของดีเพราะในตัวเราเนี่ยมีทั้งดีทั้งไม่ดีมีทั้งดีทั้งไม่ดีคิดแยกแยะคิดออกมาเป็นฝ่ายดีฝ่ายชั่วเป็นกุศลกับอกุศลเรียกว่าทรมานุปัสนาติปาทปนานข้อที่สีอ่ออกมาอย่างนี้มันก็ออกมาให้เราทราบได้เองคือิดหนอไม่ชเชื่องเรื่องเลี้ยวไหล แต่พอจะทาได้เนี่ยต้องใช้เวลามันจะทําปุ๊บมันจะได้ปั๊บอะไรหรืยากมากไม่ใช่เรียนหนังสือเรียนหนังสือง่ายกว่าแต่ปฏิบัตินี่ยากมากนะต้อดทนหน่อยอย่าท้อถอยอย่าท้อถอยไม่ได้แล้วขัดทําไปเรื่อยๆนะครับมันจะเคยชินตาดีขึ้นตาอมนดับแต่บางทีเราทําไปแล้วเลิกมาสักนานเ่ยล,ลงไปทํารู้สึกชักงงเนี่ยชักเมื่อยปวดหนักเข้าไป กพราะไม่ได้ทานานวัะนั้ต้องทําให้เสมอต้นเสมอปลายมากบ้างน้อยบางพอ,อย่างดีก็ไม่ทาเลยต้องทำเสมอต้นเสมอปลายมันอย่างแม่วันิดาวันเนี้ยที่จะออกรายการเนี้ยมาเนียมาตัง้งโพลตั้งอย่างไปเยี่ยมลูกที่ิงเท่เขาบอกว่าไงรู้ไหมจังหวัดแพร่น้ําท่วมบ้านเขาไม่ท่วมใช่ไหมไม่จะอยู่บนดอนีน ก็บานติดติดกันไม่ท่วมมานเขาไ้ไม่ไม่มท่วมน่ะก็นางสมาธิน่าสวดพาหุมากาเห็นไโลกลายหายได้หลายแล้วโลกเอามาพลิกพวกอะไรก็วอะไจะเดินไม่ได้ก็เดินได้วันนี้มาสองคนก็สามีนะเอาโกดแทงกรรมมาให้เขาเขียนเองเลยชื่อแม่วนิดาอายุสี่สิบเจ็ดปียายสี่เจ็ด แล้วก็นัดออกรายการกันนะ่ะนุดให้ลูกน้องพูดจาดีดีหน่อยแล้วต้องถามเขาว่าออกเรื่องอะไรจะสังทองหรือสุวรรณธรรมรีหรือจะเรื่องพระอภัยมณีถามให้เป็นเรื่องเป็นลาวเค่ต้องถามให้มันได้เรื่องได้ราวจะไปอ,อ้อาอถามเหมือนกันหมดเลยมันคนละเรื่องยักเสียรายการ เสียเสียล็อกแล้วเขายินดีมาให้ด้วยขับรถมาจากแพร่แล้วสามีจะขับรถเองด้วยสูกสาวมีสามคนดีหมดสอบได้ที่หนึ่งเนี่ยสวดเนี่ยแล้วพิมพ์หนังสือแจกพวกจังหวัดแพร่มาขอกันล่ำลือกันมากมายน้ำไม่ท่วมบานเขาบานอื่นท่วมหมดแค่คอ ก้อนมันที่ดินพื้นเดียวกันทําไมไม่ท่วมได้เนี่ยเป็นเพราะอะไรฮะนึกต้องหาคนพิธีกรก่ออย่างเงฮลัลโหลทาไมน้ําบ้านวันิดาไม่ท่วมเพราะเหตุใดเล่าแนา่ถามให้มันมีบทบาทให้มันทึ้งบทบาทถามให้มีลวดลายเช่อะน้ำมาม่ท่วมบ้านเป็นอะไรเหรอโอ้โหเสียแปปนหมดเลย ขาบอกน้ําท่วมบ้านเป็นเพราะอะไรทําไมบ้านอื่นเขาท่วมกันบ้านคุณไม่ท่วมเพราะอะไรพูดทำมันฉาดฉานเข้าใจไหมเดี๋ยวจะมาให้ดูประกรณ์เ้าเลยดูรายรักเรื่องจริงที่ผ่านมาวันนี้มายืนยันเขาไปเยี่ยมลูกเขาแล้วแจกหนั IN, งสือสปินมนแจกหนังสือสมมตแจกแจกทำให้ลูกเรียนหนังสือเก่งสอบได้ที่หนึ่งทุกครั้ง นี่แต่ลูกสาวลูกผู้ชายไม่มีแต่ใครมีลูกผู้ชายสั่งจองได้อสั่งกองได้แต่ก็ผ่านคนกลางร้อยล้านเอามาได้ร้อยล้านเขาไม่ให้หรอกนี่ไม่ต้องไปดูลูกสาวสวยไม่สวย ไม่ต้องไปดูลูกสาวเลยสวยไม่สวยดูแม่ก็รู้แม่สวยมากสามีเขาสวยเลยแล้วสามีเป็นผู้ชายแม่เป็นผู้หญิงแล้วนำรูปมาให้เดี๋ยวพยายามลงกดแ่งกรรมเลี่ยมต่อไป ยังมีหลายเรื่องที่จะต้องออกรายการเนี่ยนุษย์ถ้าไม่ใช่ที่นี่เขาไม่เผยแพร่เขาจะไม่มาขับรถจากแพร่มาเนี่ยต้องหลายชั่วโมงนอำเภออะไรเนินเม่นอะไรดอนเม่นดอนเม่นเม่นรู้จักเม่นไหมอำเภอนั้นเม่นเยอะเดี๋ยวนี้เขาแกงหมดแล้ว อำเภอแหลงเนินแม่นฮะเออสูงแม่นสูงแม่นอยู่จังหวัดแพร่ขายเฟอร์นิเจอร์พอสวดมนต์ับออกไม่ทันเลยขายดบกพอดีก็มีหวายพาถามบอกไปหาหวานบอกทายแดนเป็นี่หวายหายากบอกว่ากรุณาหน่อยได้ไหมเอามาดูสักตัวที่เป็นหุ่น่าง์ เอามาดูเอาให้ดูทักตัวที่มันเป็นยังไงร,รับรองไม่ไม่ไม่อยกตัวเดียวหเขาโวเลาะเนี่ยต้องมาทั้งชุดเราก็ไม่มีที่ตางก็ต้องเอาไว้ไปไว้ที่สวนเวลวนันเขาบอกออกไม่ทันท้ายดีถามว่าสามีพัรยายเคยทะเลาะกันไหมเขาตอบว่างไง รู้ไหมบ้านไหนสามีพยายาไม่ทะเลาะกันใช่ไม่ได้ใช่ไม่ได้เลยถ้าบอกโอ้อยู่กันมานี่ไม่เคยทะเลาะไม่เคยเสียงกันก็หกต้อทะเลาะกันมุดเคยอยู่กับแฟนทะเลาะไหมฮะ ต้องทะเลาะก,กันจนได้เนี่ยถ้าไม่คู่ไหนไม่ไม่มีทะเลาะอก,กันมีไหมเนี่ยมีไหมทะเลาะกันไหมทะเลาะเดี๋ใช้ได้ทำไมทะเลาะก,กันน่ะใช่ไม่ได้มีไหนคู่ไหนไม่ทะเลาะเวลารักกันนะเกลือเค็มหวานหมด เขาลือกันเราไม่รู้เรื่องเนาะเพราะฉะนั้นการปฏิบัติกรรมฐานมันเป็นการแก้ปัญหาช่วโดยเฉพาะได้รับรองันทั้งหลายจะไม่ไปนรกเผ็ดรุกคาถาเดชานนี่นนขอให้กำหนดตามนี้กรรมฐานเป็นบุญให้เกิดความสุข ช่วยเราให้ไปเกิดในโลกมนุษย์ถ้ายัางต่ําไปเกิดในโลกมนุษย์ถ้าหากว่าเราไม่เจริญกรรมาฐานขาดสติไปเกิดขณะโลกตอนนั้นเราก็ไม่ไปเมืองมนุษย์เกิดโกรธขึ้นมาแล้วตายขณะนั้นก็ไม่ไปเมืองมนุษย์ต้องลงนรกเกิดมีโมหะจริตขาดสติปัญญาต้องไปเป็นขาดเดจฉานแน่นอน,นอันนี้ชัด กรรมาฐานช่วยให้เราเกิดมีร่างกายสมบูรณ์สมประกอบอาการทั้งสองครบไม่เป็น bye bye, บา้าบ้าวติตหลิกปิดมนุษย์แน่นอนเพรา้ต่างกายบุญช่วยเราเป็นครูเป็นคนรูปงามทั้งรูปสวยรูปงามช่วยให้ได้ไปเกิดในตระกูลสูงช่วยเราให้เกิดในตระกูลร่ำรวยอย่างกรรมาฐานเป็นบุญอย่าง ช่วยเราเกิดมาเป็นคนมีอายุยืนอายุมั่นันยืนต่อไปถ้าเราเจรรญกรมฐานมีการต่อ,อยุได้นะให้เป็นคนแข็งแรงราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีโรคภัยไข้เจ็บจะหายอย่างน่าสัศจัน์เหมือนอย่างแม่วิมันวันดีดาโรคภัยไข้เจ็บบอกก็ก่อนนี่้าเนี่ยส้ามาดีสี่วันไข้เข้าโรงพยาบาลเม็ดพักตนสาม,มีข้าบุกเอือมนอาา บัดนี้แข็งแรงกว่าสามีเนี่ยเนี่ยเพราะวดมนี้มันทีบอกว่าตื่นมาตีสามถามสาม,มีว่าสวดมนือเปล่าสาม,มีาบอกไม่รู้คุณทัวรหรือเปล่าเอ๊ะนึกไม่ออกลุกนาล้างนาตาสวดมน์ใหม่ร่วมสว่างนั่งสมาธิวันนั้นขายดีขายดีเนี่ย เขามาเล่าวันนี้ชัดเจนมากกรรมาฐานเนี่ยเราทำมาแจ่ชาติเจ็ดชาติทำให้เกิดความฉลาดตั้งแต่เป็นเด็กคลอดมาเนี่ยมันทำท่าฉลาดนน่คนมีสติน,นั่นเองทำให้ฉลาดตั้งแต่เป็นเด็กแล้วก็บุญกุศลจากกรรมาฐานบรมาดาลให้เราอยู่ที่ไหนดีที่ไหน,น มันมีเหลื่อมงาำการถูงก,กับใครดีตลอดต้นนุนปลายถ้าช่วยให้เรามีความสุขความเจริญในอนาคตและสัมปรรยาพบในบางหน้าสุดต่อไปช่วยเราได้ลาบต่างๆหน้าอาจารย์เคยขายอะไรไม่ได้ก็ขายได้ในวันนี้นี้่บอกขายดีขายหยุดแคดีหาพิกรหาพิธีกรถามให้ลึกซึ่งเขาบอกต่างแต่สวดมนต์เนี่ยเขาฉลาดเพิ่มขึ้นเยอะ สามีทั่วไม่ได่าู้ไม่ไดาฉลาดในการค้าฉลาดในการขายฉลาดในการมนุษยสัมพันธ์กะลูกเต้าดีเองโดยไม่ต้องสอนมันต้องชี้แจงเลยนักหนาสามสาวทีหมดบอกเรียนนังสือมาไม่เคยสอบได้ที่สองได้ที่หนึ่งหมดเนี่ยเพราะอันนี้สองอันนี้สวดภาหงมาการเจริญกรรมาฐาน และทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองมีคนเคารพนับน,นาทิตาม,มากมายและบูชาสิ่งทั้งเจ็ดบูชาสิ่งทั้งเจ็ดนี่ทุกคนไม่รู้พวกกรรมาฐานนี่จะบูชาสิ่งทั้งเจ็ดโดยไม่ขาดสิ่งทั้งเจ็ดมีอะไรหนึ่ง,งอาจารย์โยเลี่ยงดูบิดามดาในบูชาที่สิ่งเจ็ดสองเคารพผู้ใหญ่ในตระกูลของตนต่างแต่ปูก่กับย่าตากัะยายในตระกูลของตัวเอง สาม,มีวาจาอ่อนหวานน่าฟังสีไม่ยุยงส่งเสริมไม่ไม,ไม่ไม่สอเสียดไทยห้ากำจัดความตนหีได้หกมีความซื่อสัตย์เจ็ดข่คมความโกรธได้เนี่ยบูญาาของที่เจ็ดโกรธก็ไม่โกรธเนี่ยเขาเรียกว่าคุณสมบัติของพระอินทอยู่ในกรรมฐาน คนที่ทำเนี่ยคุณสมบัติของพระินเนี่ยมีเจ็ดประการนะข้อห้าเลยข้อห้ากำจัดความต้นีีได้ข้อหกมีความชื่อสัตย์เจ็ดข่มความโกรธได้เี่บูชาสิ่งนักเจ็ดบูชาให้อ่า บุนถ่วยเรามียอดฐามรดาศักดิ์แล้วก็มีคนรักน้ำนาถือตาบูชาสิงทั้งเจ็ดเราคนจะตายบูชาสิงห์เจ็ดมีทั้งเองเจ็ดข้อเป็นคนกระตันยุตวเอชีไม่ลบหลู่บุญคุณท่านในตระกูลทั้งตนทั้งปู่ทั้งยาข้างปู่ข้างยา,ข,า,งข,า,งยาข้างตาข้างยายไม่ลบหลู่แล้วก็มีวาจ้าอ่อนหวานน่าฟังไม่ยุยงขอเสียด ห้ากำกัดความจะหนีได้ไมันจะหนีเหนียวแน่นช่วยเหลือและทำอะไรได้โดยมีศรัทธาในตัวเองหกมีความทุศัตว์เจ็จข่มความโกรธได้ข่มความโกรธได้แม้ความกโกรธออกมาทั้งหน้าถ้าจะโกรธใครก็ยาวออกมาเก็บได้กำหนดได้ต่อเป็นพระละหันโกรธไม่มีแน่ ยังไม่เป็นยังไม่เป็นยังโกรธอยู่ถึงจะโกรธใครก็จะไปบอกเขายัางไงก็ยิ้มอย่างเดียวแต่จับได้เลยยิ้มแห้งกับยิ้มสดยิ้มสดอย่างยิ้มแห้งอย่างยิ้มอย่างแบบแยกเที่ยวก็มีนะแต่จะกินก็มียิ้มแยกเที่ยวนะใครมีอะไรสงสยัยอะไรไหมเนี่ย วันนี้เดึกแล้วเดี๋ยวจะเริ่มนั่งแล้วสองชั่มไม่ใช่มใชีใครสงสัยอะไรไหมั้ยอ,อย่าท้อใจาเลยมีอยู่สองสามวันก็อีกเจ็ดวันยังไงจะปิดประชุมเนี่ยเะฮะ คือว่าแพ่เมตตาเนี่ยท่านะครูจำไว้อัดสาสะปัสสาสะอัดอัสาสะอัดเข้ามาก่อนยะทาพุทธโมนะนะโม,ะมะพุทธยะหายใจออกไปมันอย่างเราจะไปพ่นในใครเขาเนี่ยไปเปล่าอะไรมันดูในสมถะ อัดขาสปัดขาสะอัดลมให้ใจเข้าแล้วก็วาถอยหลังปัสสาสะปัดออกไปแล้วเป่าเข้าไปเลยปล่อยไปเลยปล่อยไปยไปไังไงเขาเรียกว่าคาบลมจำไห้คาบลมในเรื่องสมุกขอยมีบางคนไม่รู้เนี่ยไปถามพระเก่าๆไม่รู้เรื่องบอกอัดขาสปัดาขาสะคาบลมคืออะไรคาบลมหนึ่งคาบคือหายใจออกไปหนึ่งคาบ คาบลมทำไมหายใจเข้าคาบลมถ้าจะพูดให้ชานเข้ามาก็อัดสาสะอัดเข้ามาก่อนปัดสาสะปัดออกไปเรียวกว่าคาบลมแรงมากกาม,มากกระแผวไปเลยตอนอัดเข้ามาแล้วปัดเข้ามาหายใจเข้าหายใจออกพองหนอยุบหน พอให้ใจเข้ามาหายใจออกพอให้ใจออกก็ปล่อยไปตามคาบนปล่อยเลยปล่อยปล่อยใหยใจปล่อยออกไปเลยอสะสะัดช้าๆนี่ไม่ไม่เห็ตรงนี้ตรงนี้เห็นหนออัจเข้ามาที่ตรงนี้อัจเข้ามาให้ใจเข้ามาตรงนี้ แต่เราอย่าไปดูทองให้ใจเข้ามารวมที่ทองแล้วให้ใจออกออกจากนี่ไปเลยออกจากนี้ไปออกทั้งปัดสาสะแล้วเป่าไปเลยถึงแน่นอนแล้วเขาจะเลยรู้ตัวว่าเราแผ่เขาเขาจะรู้เลยว่าหลวงพ่อแผ่มาแล้วทาไมเขารู้สึกตัวอย่างไรบางคนไม่รู้อัดสาสะปัดสาสะมันมีอยู่แนงสือนะักทำ น่าทำเอกอะไรนี่วิปัสสนาญาณ